ความเดิมตอนที่แล้ว
โอ้โหเพื่อนบ้านฉี่แล้วเนี่ย โอ้เพื่อนบ้านกำลังฉี่นะผมโอ้โหกำลังยืนฉี่เราอยู่ใกล้ๆชมการฉี่ที่ใส่กางเกงฉี่นะผม ใกล้มากพยุงไข่ว่างเปล่าของเขาเนี่ยนี่เขย่าได้แล้วโอ้โห ดูท่าเขย่าของเขาสิครับ
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
โอเคเอานะครับสวัสดีผมกล่าวโพผม newzkung กับเกมสวัสดีเพื่อนบ้าน Hello Neighbor ใน part ที่ สิบเอ็ด นะครับผมกับ Alpha สอง กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะพาไปดูตัวอย่างบ้านคร่าวๆของ Alpha สาม นั่นเองนะครับผมที่ซ่อนอยู่ใน Command Mode ของเกมนี้นะครับผมสำหรับคนที่อยากรู้ว่า Command Mode กดยังไงก็คือกดปุ่ม Tilde Key หรือปุ่มเป็นภาษานั่นเองนะครับผมส่วนวิธีการกดปุ่มนี้ถ้าเกิดว่ากดกดไม่ได้ให้ดูคลิปที่แล้วนะครับผมอ่ะกดให้มันขึ้นด้านล่างนะครับผมให้มันขึ้นอย่างนี้นะแล้วก็พิมพ์คำว่า Open แล้วก็ตามด้วย Neighbor สาม นี่นะครับผมก็คือ Open ก็ได้หรือ Travel ก็ได้นะผมสองอันเนี้ย Travel Neighbor สาม ได้ทั้งคู่เลย Enter ปั๊บมันจะเข้าไปสู่หน้าตาประมาณนี้นะครับผมมืดๆอย่างนี้ เป็นบ้านลึกลับหลังหนึ่งนะครับผมที่มืดมาก โคตรมืดเลย มืดโคตร ตอนนี้คือถ้าเกิดเราเอาของมาแล้วก็ของมันก็ไม่ไม่ตามมามานะครับผม อันนี้ผมถ้าไม่เห็นอะไรเลยผมต้องหาไอ้ของที่ใช้มองเห็นแล้ว เราดูซิว่าในบ้านหลังนี้มีอะไรให้เราได้ ติดตามมองดูบ้างนะครับผมก็จะมีพวกทางอย่างนี้ไปโอ้โหอู้เพื่อนบ้านมีเพื่อนบ้านนอนอย่างนี้ด้วยโอเคสวัสดีเพื่อนบ้านจ๋าเมื่อกำลังลอยตัวนะผมได้ไฟฉายไฟฉายหรือเปล่าวะ มันจะวิธีเสกไฟฉายหรือเปล่าผมไม่แน่ไม่แน่ใจนะ ก็คือจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นบ้านคร่าวๆของเพื่อนบ้านแหละเดี๋ยวผมจะขอเดินด้วยวิธีปกติก่อนนะตรงนี้มีเหมือนบันไดด้วยนะผมบันได ปีนได้ด้วยโอเค นะปีนได้ ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นบ้านตัวอย่างของอัลฟาสามนะครับผมอันนี้ปีนได้แต่เข้าไม่ได้โอเคนะก็ปล่อยไว้ก่อนนะ ตอนนี้มีทางลงมีมีประตูไปหลังต่อด้วย นี่ล็อกอยู่นะครับผมขอเดินแบบทั่วไปก่อนนะ มือมืดมากเนี่ยมืดมากอ่ะเราไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ โคตรมืดลองทางนี้ก่อนนะทางนี้โห โอเคลงได้นะผม อันนี้เป็นเหมือนกับห้องบางอย่างเสกไฟฉายอยากได้ไฟฉายมากเลย ไม่ <laughs> รู้เรื่องเสกเป็นไง อุ้ยเพื่อนบ้าน ได้ยินเสียงเพื่อนบ้านตามอยู่นะ อุ้ยเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนบ้านอยู่ด้วยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น โอเค คือถ้าให้ดูผมเหมือนจะเห็นโครงร่างบ้านคร่าวๆนะเนี่ยตรงนี้เป็นเหมือนกับ ทางใต้ดินนะครับผมเนี่ยเป็น คีย์การ์ดแล้วก็มีแผ่นไม้อะไรอย่างนี้นะผมเพื่อนบ้านเดี๋ยวเพื่อนบ้าน อุ้ยได้ยินเสียงแต่ไม่เห็นตัว โคตรน่ากลัว โอเค มาดูได้โอเคข้างนอก โอเคนี่ก็คือสภาพบ้านอัลฟาสามนั่นเองนะครับผมโอ้โห นี่เป็นบ้านหรือเร็วเนี่ยโคตรใหญ่ อันนี้คือโอเคตัวอย่างคร่าวๆนะผมน่าจะเป็นไปได้ เพราะเป็น Open เป็น Travel Neighbor สามนะผม ใหญ่มากใหญ่มาก บ้านหรือแมนชั่นหรืออะไรโอ้นี่เพื่อนบ้านมาแล้วใจเย็นเพื่อนบ้าน มีเพื่อนบ้านผมมาด้วยโอเคแปลว่ามีเพื่อนบ้านในบ้านหลังนี้แล้วนะครับผมให้เราได้เล่นวิ่งจับได้นะครับผมผมดูก่อนนะว่าในบ้านหลังนี้มีอะไรให้เราเล่นบ้างอันนี้มีกับดักหมีด้วยนะเหยียบได้ปะเหยียบได้ด้วย โอเคอึ๊บ โดดได้ปะโดดได้ด้วยโอเค ขอดูก่อนนะแถวนี้มีตัว generator ด้วยประเด็น กดได้ปะ อยากกดให้มันเปิดไฟในบ้านได้ตอนนี้อยากได้พิษไฟฉายมากเลย นี่ปาได้ปะปาได้ด้วยโอเคก็คือเป็นเป็นของที่เตรียมไว้สำหรับเล่นด้วยนะผมแต่ประเด็นคือผมไม่เห็นทางเลยอะ ข้างในมันมืดเกินไปอะมีวิธีเปิดไฟฉายหรือเปล่า อยากให้มีไฟฉายในบ้านได้ดูของทั่วบ้านได้ง่ายๆอะตอนเนี้ย บ้านเขตไปทางนี้นะวิ่งไปทางนี้แล้วก็หายไปเลยนะผม อันนี้ก็มืดเหลือเกิน <laughs> มืดโคตรอะ นี่มันเป็นเพดานสูงไว้ตั้งบางอย่างไว้ทำไม่เสร็จนะผม เดี๋ยวเพื่อนบ้านเดี๋ยวนะได้ยินเสียงอะไรไม่เห็นหน้า น่ากลัวเนี่ยถ้าเกิดผมอ่ะจากความมืดอู้มาโอ้โหเพื่อนบ้านมาดีจ้ะขนลุกเลยเนี่ย
Surprise, motherfucker.
<laughs> ขนลุกเลยเนี่ยใจเย็นเพื่อนบ้าน ดูทั่วบ้านกันนะ โอเคผมรู้แล้วผมเกี่ยวกับการตั้งค่านะผมตั้งค่าให้กราฟิกมัน หม่นๆกว่านี้ได้เดี๋ยวนะต้องไปตั้งข้างนอกปะเนี่ยกดตั้งไม่ได้เฉยต้องไปตั้งค่าให้กราฟิกมันดู ต่ำกว่านี้ น่าทำให้สว่างขึ้นได้นะผมเพราะตอนนี้ shader เงาในบ้านมันเยอะเกินไปถ้าเกิดผมกด อี เอส ซี ปั๊บปรับทุกอย่างมัน low หมด สังเกตแสงนี่เออปรับ post process ให้มัน low นะผม ตรงนี้แหละ อย่างอื่นก็อ่าดูนะ ดูดูความ high นะสังเกต high กับ low อะไรมันสวยกว่าผมว่า low มันก็ดูดีกว่านะเนี่ยสังเกตแสงมันจะสว่างขึ้นมาก รายละเอียดเอาโอเคเอา high ก็ได้ โอเค ultra ultra เป็นรายละเอียดยา view distance ultra นะที่แต่ว่า post pone กับ shadow แต่ตัดของวันนี้ไปนะผมจะสว่างขึ้นมากๆเนี่ยจะเป็นภาพนี้นะผมถ้าเกิดเราปรับเสร็จแล้วปั๊บก็ไป open บ้านเพื่อนบ้านแล้วปั๊บไปดูซิว่ามันสว่างขึ้นขนาดไหนนะผมเราจะได้เห็นบ้านข้างในแล้วนะจากตอนแรกที่มันมืดเกินไปเพราะว่าไม่ได้ปรับโพสปรับ shadow ออกนะครับผม พอ low ก็ดูง่ายขึ้นเลยที่เห็นนะแต่ว่าก็อาจจะแสบตานิดนึงก็ขออภัยนะผมว่าจะดูไม่ค่อยสบายตานี่ไงชัดเจนมากนี่คือบ้านจริงๆอุ้ย บินได้เฉยโอเคนี่คือบ้านจริงๆของ Alpha สามตัวอย่างนะผมมีกล้องใช้งานด้วยตรงนี้ โอเค อู้ สวัสดีเพื่อนบ้านใจเย็นเพื่อนบ้าน ดูก่อนนะในบ้านมีอะไรบ้างอ่ะขอหาก่อนโอเคเพื่อนบ้านก็ได้ตามมาอย่างนี้นะผม ลงได้ลงหนีได้โอเคดูจากข้างนอกก่อนนะ โอเคชัดเจนนะครับผมโอ้โหทะลุโดดจากชั้นสองมาเลยอาจารย์เพื่อนบ้านจ๋าใจเย็นนะเพื่อนบ้าน โอเคขอหาด้วยก่อนนะบ้านเธอมีอะไรบ้าง นี่คือสภาพจริงๆครับทั้งหมดใหญ่มากแล้วก็ชัดเจนมากนะผมมีดวงดาวรอบทิศ ถ้าเกิดอยากขนาดนี้นี่เล่นได้ยาวนะสำหรับ Alpha สามผมเชื่อนะแต่ Alpha สามตัวอย่างโครงสร้างบ้านไม่ใช่อย่างเงี้ยมันเป็นแบบ แนวสูงมากกว่าไม่ใช่แนวกว้างนะผมออกไป มองอะไร กับดักวางหน้าบ้านเฉยนะเนี่ยโอ้โห อันนี้ผมจะยังไม่บินนะผมอยากดูว่าในบ้านเราเดินเน็ตได้บ้างนะครับผมหนีพื้นบ้านตามคอนเซ็ปต์ของเกมดีกว่านะครับผม ตามจังวะโอ้โห ขึ้นได้ปะขึ้นได้ปะ ขึ้นไม่ได้วะ <laughs> โคตรสูงเลยโอเครู้สึกว่าเพื่อนมันจะเกิดข้างล่างนะผมก็ขอดูชั้นสองกันแล้วกันนะครับผมห้องนี้ก็มีห้องกว้างๆนะผมให้เราเอ่อเดินเดินดูได้วิทยุเปิดฟังได้นะผม โอเคนี่คือโครงสร้างบ้านคร่าวๆนะมีประทัดให้เราเล่นด้วยโอเคจัดไป ตรงนี้โห นี่คือข้างบนเครื่องตัดหญ้า วางๆไว้เฉยๆนะพวกเนี้ย โอเคมุ่งไปเลยจ้า อันนี้เหมือนเป็นบริเวณดาดฟ้าแล้วผมซึ่งกว้างมากใหญ่มากแต่ยังไม่มีอะไรไม่ได้สร้างอะไรไว้นะครับผม คือถ้ามันใหญ่ขนาดนี้มันอาจจะมี อะไรให้เราเล่นได้แบบ อลังการการสร้างมากอันนี้ห้องอะไรวะ อันนี้ห้องนั้นปะห้องนอนใช่ห้องนอนที่เราเจอตอนแรกสุดนะครับผม ที่มันมีบันไดลงอ๋อบันไดมันเชื่อมต่ออย่างนี้สว่างมากเพราะว่าตอนนี้ <laughs> shadow หายหมดเลยไม่มีเงา post โพสได้ post process นะครับผม เป็นโครงสร้างคร่าวๆเริ่มต้นแบบเริ่มแรกสุดเลยมีเก้าอี้ฝั่งตัวตรงนี้ด้วย อันนี้คือที่ที่เรามาตอนแรกเราจะเจอทาง อ๋อวันนี้อ๋อเก้าอี้นี้มันบังทางอยู่โอเคมีหน้าล่ะ เอาออกแล้วใช้ได้เลย ตรงนี้ตู้เย็นนะผมเปิดได้ปะ มีน้ำรั่วๆมาด้วยโอ้โห มีมือมือแล้วเนี่ย มีมือหุ่นด้วยเหรอ What มีมือหุ่นเฉย มีพวกกาน้ำชามีพวกนมนะครับผมค้อนนมไม่ได้นะมันไม่ขึ้นในโดนนะเป็นของประกอบฉากเฉยๆนะครับผมมีก็แอปเปิลทองด้วยโอ้มีนมลอยได้จานลอยได้แอปเปิลทองลอยได้เก้าอี้ติดกับโต๊ะนะครับผม รูปภาพแมวอะไรอย่างนี้ห้องครัวสภาพเป็นอย่างนี้นะผมมีมีกาวด้วย เนี่ยนะก็ได้ใช้กาวในการติดกับดักอะไรนี้ก็ได้หรือว่า ไม่รู้สิติดนู่นติดนี่ได้โอ้เพื่อนบ้านสวัสดี โอ้โหใจเย็นเพื่อนบ้านวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี โอเควิ่งแข่งกันดีกว่าเอาให้ติด บ้านมาปึ๊บโอ้ยเต็มหน้าเลย มันอยู่ข้างล่างสปอนข้างล่างอ่ะข้างล่างเลยไม่ไปไปไม่ได้นะขอดูข้างบนกันนะครับผม อันนี้ห้องน้ำกว้างใหญ่มากมันเขาใส่เฉพาะของที่เราสามารถจะพบเจอได้ใน Alpha สองอ่ะมีโคมไฟคือยังไม่ใส่ของพิเศษที่อาจจะมีใน Alpha สามในอนาคตอะไรเงี้ย นะครับผมคิดว่างั้นนะ บันไดบันไดสูงเลยไหมโอเคชั้นนี้ก็มีพวกกล่องต่างๆนานามากมายมีมีเตียงมี โอเคระบบไฟมีซ่อนตรงนี้ซ่อนตรงนั้นเหรอ ปีนได้ไหมเนี่ยปีนไม่ได้นะสูงเกินไป เป็นเตาผิงที่คุ้นเคยเอามาเผาของได้ตรงนี้นะครับผม จากอัลฟาหนึ่ง เดี๋ยวจะบินขึ้นไปดูนะตอนที่ดูให้ทั่วเสร็จแล้วนะครับผม ตอนนี้ประตูปิดครึ่งด้านเฉย <laughs> โอเคแล้วก็ข้างบนสุดตรงนี้เป็นห้องว่างๆนั่นเองนะครับผมไม่ได้มีอะไรพิเศษ นะครับ จะเป็นหอคอยได้ถ้าเกิดนึกภาพ alpha สามในอนาคตจะมีหอคอยอะไรอย่างนี้ ให้เรา <laughs> ค่อยๆปีนบันไดขึ้นมาได้หรือไม่ก็ในอนาคตอันไกลต่อไป นะ นี่ผมเข้ามาในเกมนี้ได้เยอะเลยนะว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมพิเศษมาอีกยาวไกลมาก กุญแจด้วยเอามามามาตรงนี้มีตู้เชื่อมโยงกับไฟข้างนอกเหรอ มีแผ่นไม้มีอะไร ไม่แน่ใจคล้ายๆกุญแจแต่ไม่ใช่ อันนี้ไปไม่ได้ติด ติดแผ่นไม้นะครับผม อันนี้มีประตูที่ติดกับบางอย่าง โอ้อ๋อติดกับตู้นี่เองโอเค ตู้เฉยอุ้ย เป็นตู้ซ่อนได้ด้วย <laughs> ซ่อนได้ด้วยเฉยโอเค มี generator ตรงนี้เข้าไปข้างในข้างบนชั้นสองได้กดเปิดไม่ได้นะครับผมอันนี้น่าเชื่อมโยงกับชั้นสองโอเค ดูทั่วแล้วนะเหลือชั้นหนึ่งชั้นเดียวที่ยังไม่ได้ดูเพราะว่าติดเพื่อนบ้าน ดูข้างล่างหน่อยนะเพื่อนบ้านขอเวลาดูหน่อยแป๊บนึงอย่าเพิ่งวิ่งไล่นะโอเคเปิดล็อกได้ด้วย กุญแจใช้ได้นะผมไม่ได้เป็นกุญแจ อ่า <laughs> ไม่ได้กุญแจที่ อ่าของปลอมนี้ใช้ได้จริงนะผมตรงนี้มีประตูเนี่ยประตูนี้คือประตูที่ควรจะเป็นประตูทางใต้ดินนะผมเป็นภาพนี้ อืมฮึ ตรงนี้โอเคไขได้ปะนี่ไขไม่ได้ เดี๋ยวค่อยบินเข้าก็ได้อ๋อเดี๋ยวนะถือของผิดเมื่อกี้ถือประทัดนะครับผม อ๋อไขไม่ได้โอเคอยู่ดี งั้นรีบผ่านไปหวัดดีเพื่อนบ้านอยู่นี่เปล่าหวัดดีเอาไม่เห็นเหรอไม่เห็นเฉย ปกติเห็นแน่วะเนี่ยตอนนี้ไม่เห็นเฉยงง <laughs> ช่างเถอะโอเค เอาออกสิทางนี้ไปได้ปะไปได้ อ๋อนี่คือตู้อ๋อนี่ข้างบนเนี่ยที่ น่าเชื่อมกับข้างบนปะ ไม่แน่ใจว่ะมีตู้อ๋อนี่ใช่ใช่ตรงนี้คือตรงที่เมื่อกี้มันมันผมว่าครึ่งเดียวนั่นแหละครับผม โอเคต่อเชื่อมโยงสายไฟกันสวยงามมาก ประมาณนี้แหละสำหรับโครงร่างบ้านของ alpha สามนะครับผมตรงนี้มีสวิตช์เปิดปิดด้วย เปิดปิดอะไรวะ มัน <laughs> เชื่อมโยงอะไรกับอะไรอ่ะ ไม่แน่ใจ โอเคคร่าวๆอย่างนี้แล้วเราก็รู้แค่นี้นะครับผมเพื่อนบ้านก็โอเคเห็นแล้ว อ๋ออ๋ออ๋อโอ้ โหยบ้า <laughs> สาได้อีกนะโอ้ยออกมาข้างนอกเฉย โอเคเราเข้ากดหมดนะเราลองบินนะครับผม ไปดูซิในบ้านนี้มีอะไรเราพบเจอบ้านอะไรจากนี้นอกจากที่เราเห็นนะผมอาจจะมีบางอย่างซ่อนอยู่ก็ได้ ตรงนี้มีชั้น อันนี้ไม่น่ามีอะไร <laughs> ผมมาครึ่งเดียวครับผมแทงมันปล่อยมันไป ขึ้นไปบินขึ้นไปข้างบนนะตรงนี้มีช่องว่าง ตรงนี้บันไดอ่ะตรงนี้มี crowbar นี้ด้วย ทางนี้มาจากไหนวะเดี๋ยวนะ crowbar นี้ ทางนี้มาจากอ๋อห้องนี้เหรอห้องนี้ ห้องนี้มันอ๋อห้องนี้มันล็อกชั้นสามนะผมล็อกกุญแจอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ตกใจ อ๋อมันคือห้องฝั่งนี้โอเคฝั่งขวาผมยังไม่ได้ไปด้วย ใช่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 โอเคฝั่งขวานี้มี อ๋อไปแล้วนี่หว่าเริ่มต้นไปแล้วแต่ว่าจำไม่ได้ <laughs> ตรงนี้เคยไปยังวะทางนี้ทางมันกว้างๆนิดนึงนะ เพราะตอนแรกมืดเลยดูไม่ทั่วด้วย จำไม่ได้ <laughs> มันจะคุณอ๋อใช่ไปแล้วข้างบนที่เราเปิดขึ้นดาทิ้งไว้นะครับผม ไปหมดแล้วแหละผมว่า <laughs> แต่จะแค่จำไม่ได้ แล้วประตูนี้อ๋อประตูเมื่อกี้ประตูฝั่งขวานี่ใช่ไหมที่ มีกุญแจล็อกอยู่ไม่ได้มาตรงนี้ไขไม่ได้นะโอเคไขไม่ได้ตรงนี้เป็นประตูที่ลอยลอยได้จากชั้นชั้นสองข้างบนนะ แล้วก็เข้านี้ก็จะเจอเข้ากับอันนี้มีประตูอีกบานหนึ่งอ๋อโอเคประตูนี้มันล็อกอยู่เพราะติดเก้าอี้นี้นะผม วันนี้เป็น พวกอ่าสิ่งของที่ตั้งตั้งไว้ให้เราปีนบันไดขึ้นไปได้ แต่จริงนะผมก็แอบคิดนะว่ามันตั้งแปลกๆนะผมแบบว่าตั้งติดเพดานบ้างตั้งเอียงบ้างตั้งลอยพื้นลอยฟ้าบ้างอะไรเงี้ยไม่รู้ของจริงเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะอาจจะมีไอ้ผลที่ตั้งอะไรอย่างงี้ก็ได้อาจจะแบบแนวแนว <laughs> แนวแนวพื้นพาดด้วยอย่างนี้อะไรอย่างงี้เปล่าไม่แน่ใจนะผมโอเควันนี้มีของเต็มเลยกับดักด้วย มีของมากมายให้เราเอ่ออ๋อนี่ไอ้ป้ายไอ้ซ่อนตรงนี้ก็คือตรงที่เราที่เมื่อกี้เห็นแต่ตรงเนี้ย ตรงนี้มีเหมือนบันไดหรือว่าอะไรเอามีเป็นกับที่ตั้งรั้วนะครับผม เรามาดูของล่วงหน้านะว่ามีอะไรที่ไปได้ในในอัลฟาเวอร์ชันหน้าที่เราต้องเจอ <laughs> กล้องวงจรปิด โอเค ผมพวกนี้เป็นของที่เราเคยเห็นตั้งแต่อัลฟาหนึ่งและถึง alpha สามนะครับผม โอเค ค่อยดูจากมุมสูงนะ ตรงนี้มีรูแล้วก็ตรงนี้เป็นหอคอยที่ผมเห็นบันไดปีนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม น่าจะไม่มีอะไรแล้วผมว่าน่าจะมีแค่นี้สำหรับในส่วนของ ตัว พื้นที่บ้านอันนี้อุ๊ ห้องนี้ไม่เคยเห็นนะ อ๋อใช่ใช่ใช่ตรงนี้ ที่เราเข้าตรงนี้แล้วมันติดประตูใช่ไหมติดไอ้ตู้ตรงนี้ โอเคมี อืม ไอตัวรั้วอาจจะใช้เป็นที่ตั้งกระโดดข้ามข้างบนก็ได้นะครับผม <laughs> ในอนาคตอาจจะต้องเจออะไรพวกนี้นะ ตัวนี้ บันไดตอบทางขึ้นประตูชั้นสองก็ได้มีที่เปิดอันนี้ด้วย เขาสร้างอะไรในอนาคตเนี่ย นึกไม่ออกเลยเนี่ย ถ้าเกิดบ้านใหญ่ขนาดนี้แล้วให้เรามาวิ่งเล่นขนาดนี้นี่คือ โคตรโหดนะเนี่ย ได้ได้เจออะไรเยอะใน patch หน้านะผมว่าเพราะว่าพวกเราคาดหวังได้เลยว่าเวอร์ชัน alpha สามจะมีอะไรเล่นเยอะมากนะครับผมเพราะว่าจะมีห้องเยอะแล้วก็ใหญ่อะไรอย่างนี้แล้วก็ถ้าเกิดลงปริศนาจากอัลฟาหนึ่งอัลฟาสองแล้วก็ตัว P alpha มารวมกันเนี่ยจะน่าจะใส่ได้เยอะเลยอะนะครับผม ผมว่ากันนะใจเย็นเป็นบ้านใจเย็น อ๋อไฟฉายอยู่นี่เองโอเคไฟฉายอยู่ข้างหน้านะครับผม มาถือนมมาด้วย <laughs> มาถือนมเฉยโอเคแล้วก็ของคนนี้ก็ไม่น่ามีอะไรพิเศษนะครับผม นะเพราะว่า ตัวเกมยังไม่ได้ใส่เต็มที่นะว่ามีอะไรหรือเปล่า <laughs> ก็เป็นของที่เราเคยพบเคยเจอแล้วจากเวอร์ชันเก่าๆนั่นเองนะครับผม โดนได้โดนได้หมดเลย โอเคมีกล่องเหรอ ห้องเล็กๆห้องหนึ่งหน้าต่างเหรอ มีหน้าต่างข้างในนี้นะครับผม ข้างหน้าเตรียมไว้สำหรับ cutscene บางอย่างแหละ cutscene แบบที่หน้าต่างใช้งาน บางอย่างได้โอ้ ตรงนี้มีอะไรบางอย่าง ดูให้ทั่วนะ เผื่อเจอใต้ดินอะไรอย่างงี้ว่าไปเผื่อใครสงสัยว่ามีอะไรหรือเปล่ามีเสานี้ที่หักครึ่งเสานะโอเค อันนี้คือทั้งหมดของ part นี้แล้วกันนะผมมันก็สั้นๆนะ <laughs> เพราะว่ามันก็มีแค่นี้แหละที่ให้ดูสำหรับบ้าน Neighbor สามนะผมน่าจะเป็น Alpha สามแหละว่าไงจ้าเพื่อนบ้านจ๋ามองอะไรจ้า ก็คงเป็นต้นแบบบ้าน Alpha สามนะผมก็คือแบบว่าคนสร้างเขาสร้างมาหลายๆแบบแล้วก็ โดนหน้าเฉยแล้วติด stun เฉย แหมบ้านๆติดตันเหรอติดตันเหรอ โอเคครับผมก็คือคนสร้างเขาสร้างไว้หลายแบบเพื่อที่จะให้ดูว่าคนชอบแบบไหนกันแน่นะผมจะได้เอาดีไซน์มาผสมลงกันในของจริงได้อะไรนี้ก็ว่าไปนะครับผมก็ต้องลุ้นกันอีกทีว่า Alpha สามจะเป็นอย่างนี้จริงๆหรือเปล่านะแล้วส่วนของโค้ดมีโค้ดอีกมากมายที่เห็นนะผมพิมพ์ไปก็จะมีขึ้นชื่อมาเต็มๆเลยเลื่อนได้เยอะมากนะอุ้ย <laughs> เพื่อนบ้านใจเย็นเพื่อนบ้านกำลังดูโค้ดอยู่จ้ะเนี่ยที่เห็นนะครับผมว่ามันมีเยอะมากนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าผมหาโค้ดไหนที่น่าสนใจเจอก็อาจจะเอามาเล่นต่อกันนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมขออนุญาตพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับเกมสวัสดีเพื่อนบ้านนะครับผมใน part นี้จบแค่นี้นะครับผมในอนาคตจะมีอะไรให้เราเล่นกันต่อบ้างก็ต้องลุ้นกันไปนะครับโอเคสีนี้ทำนะครับไปแล้วบ๊ายบาย